สวัสดีครับ อยู่กับ TGG นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับคลิป Unbox ปืนของเล่นกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปรีวิวเดี๋ยวผมตามมา ค่อยๆทยอยตามมา เพราะว่าเดี๋ยวขอเวลาเล่นก่อนเนาะ เดี๋ยวมี Unbox กันก่อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับกล่องในวันนี้นะครับ มากับกล่องกระดาษเปล่าๆอีกแล้วนะครับผม ไม่มีลวดลายอีกแล้ว มีอาจจะเป็นชื่อรุ่นนิดหน่อยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย เพราะว่าไม่มีอะไรบอกเลยว่าเราคืออะไรนะครับ เปิดไปเจอกับ นี่ เจอกับ เอ็ม พี ห้า นะครับผม ตัวนี้เป็น เอ็ม พี ห้า นะครับเอ่อ เอ็ม พี ห้า เนี่ย ตัวนี้ยี่ห้อของ Sijun นะครับ อ่า เป็นของ Sijun อยู่แล้ว ช่วงนี้ของ Sijun เพิ่งเข้านะครับผม ก็มีทรง เอ็ม พี ห้า ด้วยนะครับ เราเคยทำ เอ็ม พี ห้า ไปแล้วนะ ตัวนั้นของไซม่านะครับผม อ่า ก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ เป็น เอ็ม พี ห้า รุ่น เอ หนึ่ง ธรรมดาเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูของในกล่องกันเลยนะครับ ได้ตัวปืนมานะครับ พันท้ายแปดฟิกนะครับผม ได้ magazine มาอันนึง เออ magazine หยิบยาก เออ โอเค นะครับ ได้แว่นนะครับ ไม่เอานะครับ ได้แบตนะครับ เอ็กซ์ ที สามสิบ นะครับ ได้ปากกระบอกปืนมา ได้น็อตอะไรไม่รู้นะครับ ได้ถุงเจลมานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ แบตเดี๋ยวผมใช้แบตผมนี่แหละ มันใช้ เอ็กซ์ ที สามสิบ ก็โอเคละ อ่ะ ในกล่องหมดแล้วนะครับ ไม่มีแค่นี้ ไม่มีคู่มือด้วยนะครับ อุ้ย กล่องแอบเละนิดนึงนะครับ อ่ะ โอเค โอเค นะครับผม ไป ขออนุญาตโยนกล่องเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ากล่องไม่มีฟังก์ชันอะไรแล้ว โอ้มนะครับ มาดูกันที่ตัวปืนที่เราสำคัญกันนะครับ ก็จะมี โอ้ ต้องมีปากกระบอกปืน <laughs> มีปากกระบอกปืน เออ ไม่สำคัญได้ยังไงนะ ปากกระบอกปืนนี่สำคัญสำคัญนะครับ อ่ะ มาเลยนะครับ ก็ประกอบก่อนนะครับ ประกอบปากกระบอกปืนก่อนเลย เพราะมีอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยปากกระบอกปืนก็เป็นไนลอนมา ทีนี้มันจะมีเกลียวอยู่ข้างหน้านี่เราเห็นท่อเลย ท่อนี่ยื่นออกมารอเลยนะครับ ก็คือเรามีใส่ hop-up ได้แน่นอนนะครับ ของ Sijun นะตัวนี้ อ่า มันมีเกลียวข้างหน้าเนี่ยเหมือนเป็นที่ครอบเกลียวเฉยๆนะ เป็นที่ปิดเกลียวเฉยๆนะครับ ก็คลายออกนะครับผม ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะ เป็นเหมือนที่ครอบเกลียวเฉยๆนะครับ แล้วเราก็ใส่ปากกระบอกปืนของจริงเข้าไปที่ว่าจริงๆไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้ ก็ใช้ตัวที่เราชอบนี่แหละ โอ้ เกลียวมันงงๆนะ โอเค ก็เราใส่เก็บเสียงเก็บแสงอะไรก็ได้นะครับ เป็นทรงที่เราชอบนะครับผม ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผม อ่า โอเค เกลียวมันค่อนข้างแบบลึกอยู่เหมือนกันนะ หมายถึงว่าเกลียวมันยาวอ่ะ <laughs> ก็ต้องบิดกันนานหน่อยนะครับ กว่าจะเข้าสุดนะ ประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเค ได้อยู่ ไปเรื่อยๆ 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 โอเคนะครับ นี่จะเห็นว่าไม่รู้เห็นเปล่า ท่อมันยังยื่นออกมาอยู่เลยนะครับ ยังใส่ hop-up ได้อยู่ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบพวกเก็บแสงเก็บเสียงที่มันกว้างหน่อยอะ ยังไงก็ใส่ hop-up ได้อยู่แล้วสบายมากนะ ตัวนี้คือใส่ hop-up ดีมากเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ มาดูวัสดุนิดนึง magazine นะครับผม อ่ะ โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เอ็ม พี ห้า นะครับ มาดูวัสดุคร่าวๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นไนลอนนั่นแหละ จับไปไนลอนนะ แต่ว่าจากความสัมผัสแรกเนี่ย สัมผัสแรกนะ ผมรู้สึกว่าไซม่าเนี่ยของดีกว่านะครับ <laughs> คืองานประกอบกับวัสดุไซม่าเนี่ยเหมือนจะดีกว่านะครับ อันนี้ไม่รู้เห็นเปล่าเนี่ยสีมันจะเป็นด้านๆแบบเหมือน เห็นไหมผมลองเอียงเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบรอยด้านๆเหมือนถลอกเหมือนขูดๆมาแล้วอะ บอกไม่ถูกอะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะการขนส่งหรือเปล่าหรือว่าเก็บงานมาจากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับผมเออแล้วก็วัสดุเนี่ยเหมือนของไซม่าน่าจะดีกว่าแหละนะวัสดุดีกว่าของไซม่าอันนี้ยังเฉยๆอยู่นะครับยังเฉยๆอยู่อ่ะ ตัว สแลปใช้ได้นะครับผมอืมมีโบนะครับปลดไปนะแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ไนลอนนะครับเมื่อกี้งานดูแล้วก็เห็นเป็นเสื้อไนลอนแล้วโอเคก็อาจจะไม่ได้ทนสปริงหรืออะไรมากมายนะครับผมเป็น เอ็ม พี ห้า เนี่ยเดี๋ยวลอง test magazine หน่อยเพราะว่า magazine เนี่ย หน้าตาคล้ายๆกันนะเดี๋ยวผมไปหยิบของไซม่ามาดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับผมมี magazine ของ เอ็ม พี ห้า อยู่สามตัวนะครับตัวแรกตัวแรกเนี่ยของของ Sijun เขานี่แหละนะครับก็เป็นเป็น เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส ธรรมดานะครับอันนี้ของไซม่าก็เป็น เอ บี เอส เหมือนกันนะครับจริงๆหน้าตาคล้ายๆกันเห็นไหมเออแต่ว่าขั้วล็อกอาจจะต่างกันนิดนึงแต่มิติคล้ายกันมากเลยนะเอออาจจะได้นะแล้วก็อันนี้เป็นตัวที่ซื้อเสริมนะครับตัวนี้เป็นแบบเหล็กเลยนี่ ตัวนี้เป็นเหล็กเลยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้อะไรได้ไม่ได้เมื่อกี้ของ Sijun ใช้ได้อยู่แล้วนะของมันเองนะครับต่อไปของไซม่านะครับไซม่า อ่ะไม่เข้านะครับไม่เข้า อืม เหมือนมันเข้าไม่สุดอ่ะมันเหลือเนี่ยมันเหลือนะมันใส่เข้าไปไม่ได้แล้ว ก็ไม่แน่ใจว่ามันเหลืออะไรเหมือนกันมันติดอะไรนะ เออดูมิติมันก็เหมือนกันนะครับ อืมดูมิติมันก็เหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้มันติดอะไร นะครับอาจจะอาจจะวงวงท่อ feed เนี่ยเล็กเล็กกว่าของไซม่าเล็กกว่ามันเลยแบบเข้าไม่ได้แล้วตัวนี้มันมีท่อรับอยู่มันเลยทำให้เข้าไปไม่ได้แล้วนะครับติดนะครับมาดูอันนี้นะครับอันนี้เหมือนอันนี้มันเหมือนของไซม่าเลยว่ะมันทำมาของไซม่ามั้งเนี่ยถ้านี้ถ้าไซม่าไม่ได้นี่ก็น่าจะไม่ได้ เออเหมือนกันเลยนะครับเข้าไปไม่ถึงนะครับเนี่ยเข้าไปสุดแล้วนะครับไม่ถึงตัวล็อกนะครับผมเออน่าเสียดายน่าจะเป็นวงท่อ feed ตรงเนี้ย วงท่อที่บน feed นะอันนี้ของ Sijun ใช่ป่ะมันยื่นขึ้นไปแล้วมันเหมือนจะกว้างกว่าอันนี้น่าจะแคบกว่านะครับ น่าจะน่าจะใช่เออใช่ใช่อันนี้กว้างกว่า เออก็น่าเสียดาย นะครับผมใช้แม็กคู่กันไม่ได้นะเอ๊ะแต่เอาของ Sijun ไปใช้กับไซม่าได้ไหมเนี่ยลองลองของไซม่าหน่อยนะจริงๆมิติตัวปืนเหมือนกันเลย เออนะครับไหนลอง Sijun ไซม่าสิ ไม่ได้เหมือนกันนะครับเออมันท่อมันคนละแบบจริงเนี่ย ตัวตัวท่อรับ feed มันคนละแบบเลยนะครับผมอืมมันก็ใช้ไม่ได้นะครับก็แม็กใครแม็กมันไปนะ โอเคก็น่าเสียดายนะครับก็ที่แม็กทำมาจริงมิติเดียวกันเลยนะมันมีปัญหาเรื่องไอ้ท่อ feed ตรงจุดเชื่อมต่อท่อ feed นิดเดียวเองนะครับที่มันไม่เหมือนกันมันทำให้มันเลยทำให้แบบดันเข้าไปไม่สุดนะครับเออนะทำมาก็ไม่ทำให้มันเหมือนกันไปนะ เออ เอ็ม พี ห้า ก็ประมาณนี้นะจริงๆ เอ็ม พี ห้า มีของ แอล ดี ที แล้วก็ของจินหมิงอีกนะครับไม่รู้จะยังไงเลยตอนแรกผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะทับใช้ด้วยกันได้ดันไม่เหมือนกันซะงั้นนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับลูกเล่นไม่มีอะไรมากนะครับของ เอ็ม พี ห้า มีแค่นี้เลยนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลัง fix มาแล้วศูนย์หลังหมุนได้นะครับผมโหมด safe semi auto นะครับ safe นะครับกดไกลไม่เข้านะครับ semi นะครับกดได้ semi เอ่อ auto กดได้ข้างหลังเป็นข้างหลังเป็นพันท้ายแบบ fix มานะครับไม่ใช่แบบยืดหดเหมือนของไซม่านะครับจริงพันท้ายเนี่ยมันเปลี่ยนได้อยู่แล้วก็คือเราถอดถอดหมุดตัวนี้ออก นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนเอ่อทรงที่เราชอบนั่นแหละถ้าเกิดว่ามันมีอะไรขายนะ ที่หมุดมันตรงกันนะมันก็ใช้ได้นะอันนี้มีห้อยสลิงข้างหลังให้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับวัสดุภายนอกไม่มีอะไรมากนะครับผมมาลองยิงกันดูนะครับอ่ะแม็กเขานี่แหละอืมลืมลืมใส่แบตว่ะ <laughs> ใส่แบตก่อนนะใส่แบตน่าจะข้างหน้าเหมือนกันนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันลองแกะดู เออเหมือนกันเหมือนกันเจอละเจอใส่แบตละผมจะใส่แบตสิบเอ็ดไปเลยนะเพื่อความสนุกสนานนะ เอออ่ะใส่แล้วนะครับเดี๋ยวดูกันว่ามันเก็บแบตยังไงนะจริงๆสายมันก็โค้งๆมาแบบนี้นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนะ แต่ที่มันก็มีพออยู่แต่แค่มันจะ เบียดเบียดกันนิดนึงตรงท่อเนี่ย อ่ะโอเคอันนี้น่าจะได้แล้วอ่ะโอเคได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับก็ จังหวะมันคนละจังหวะกับของไซม่าถ้าใครใช้ไซม่าอยู่อาจจะประกับมันคนละจังหวะกันในการใส่ในการถอนนะ นะครับมันก็ อาจจะงงนิดนึงนะใส่หมุดคืนไปนะครับผมเออหมุดนี้ก็ แปลกๆเหมือนกันนะ อ่ะโอเคนะครับหมุดก็คนละคนละกลไกนะมันมีแบบว่าตัวล็อกอยู่อะไรเงี้ยอ่ะโอเคอุ้ยแรงว่ะเสียงดังมากเลยว่ะ อุ้ยเสียงดังมากเลยว่ะ <laughs> ลอง auto หน่อย โอเคนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แต่เหมือนไม่ค่อยรัวเลยแบตผมหมดปะวะ เออแบตไม่หมดหรอกนะครับแต่ว่าจังหวะมันได้แค่นี้นะไม่รัวไม่รัวเท่าไหร่ไม่เป็นไรมาลองใส่แม็กดูนะครับ อ่าวิธีเปิดแม็กก็เหมือนกันเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะเสียดายนะครับมิติไม่เข้ากันเฉยๆนะ เอ่อ อ่าโอเคเต็มแล้วเต็มเร็วๆนะครับร้อยลูกแค่นั้นนะมั้งเนี่ย อ่ะเสียบเข้าไปมีปั่นแม็กหรือเปล่า นะ อ่ามีปั่นแม็กนะครับไปลองยิงกันดู อ่ะมาดู เอ็ม พี ห้า ไซม่านะครับผมว่าจะยิงเป็นยังไงนะเมื่อกี้เสียงแอบดังมากเลยคิดว่าจะแรงไหมนะนะครับปั่นแม็กไปแล้วนะเมื่อกี้ลองดูนะครับ โอ้ อุ้ยแรงว่ะ อุ้ยแรงแรงจริงแรงจริงแรงมากเลย นะครับมีสองสองปลายได้เลยเนี่ย โหแรงมากครับผมไม่กล้ายิงเยอะเลยเดี๋ยวข้างบ้านด่าแรงจริง ดูดิ <laughs> แรงมากนะครับขออนุญาตออโต้แป๊บเดียวนะครับแต่ขอขอขอปิดเลยเพราะว่าแรงแรงจริงแรงเกินไปนะครับ นะครับผมโอ้ประมาณนี้หูแรงแรงแรงโอ้โหต้องขออภัยจริงๆที่ที่ยิงให้ดูได้นิดเดียวนะครับเพราะว่าเสียงดังมากเสียงตัวปืนดังมากแล้วปืนแรงมากนะครับเวลากระทบเป้ามันเสียงดังมากนะครับเดี๋ยวผมจะโดนด่าเอาได้นะครับนะครับผมเอ่อความแม่นก็โอเคเมื่อกี้ยิงไปความแม่นโอเคเลยขนาดไม่ใส่ hop-up อันเนี้ยคือยิงดีมากนะครับแล้วก็เมื่อกี้ยิงไปแป๊บนึงก็ยังไม่เห็นลูก feed เพี้ยนอะไรอย่างนี้นะก็เดี๋ยวเคลียร์แม็กก่อนนะครับอุ้ยดีมากเลยว่ะดีกว่าของไซม่าเยอะเลยนะประสิทธิภาพอะ <laughs> อย่าหาว่างุนงี้นะครับอ่ะเคลียร์แม็กก่อนนะครับตบตบไอ้ลูกที่ค้างอยู่ในท่อปืนออกมาก่อนชึบตัวนี้มีลิ้นกั้นอีกแล้วนะครับเอ่อมีลิ้นกั้นลูกย้อนอีกแล้วตบอ่ะตบได้สองลูกนะครับมีอีกไหมมีอีกนะครับอาจจะต้องยิงแล้วเออโอเคยิงได้อยู่โอเคหมดแล้วนะครับผมแรงมากเลยว่ะแรงเกินนะครับอ่าอ่าแม็กนะครับมีปุ่มนะครับก็คว่ำแม็กกดปุ่มนะปึ๊บอ่าโอเคนะครับแล้วก็เปิดฝานะครับเทคืนนะครับอันนี้เทง่ายเพราะว่าแม็กมันเล็กไงไม่เหมือน เอ็ม สี่ อ่ะเทคืนก่อนชึบอืมชึบหมดยังอ่ะหมดแล้วหมดแล้วยังไม่หมดนะครับปั่นแม็กอีกหน่อยอ้าวอ่ะโอเคติดแล้วนะครับเออ <laughs> เจอจังหวะงงๆเฉยเลยทำแม็กเรียบร้อยนะครับเทคืนปุ๊บอ่ะหมดแล้วนะครับอันนี้หมดแน่นอนโอเคนะครับหมดแล้วนะครับผมเออหุยดีเกินคาดว่ะแต่ว่าแม็กเสียใจแม็กใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับแต่ว่าโหปืนยิงดีจริง <laughs> Sijun ทำไมถ้าไม่ทำ เอ็ม สี่ แรงๆแบบนี้บ้างวะทำไมมาทำแรงใน เอ็ม พี ห้า วะเนี่ยแล้วเดี๋ยวแล้วแม็กไนลอนเอ้ยแล้วเฟืองไนลอนมันจะไหวแล้วนะหรือหรือเฟืองเหล็กแล้วเสื้อไนลอนไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเสื้อมันเป็นไนลอนแน่นอนนะครับเออโหโหเกินคาดนะครับผมตัวนี้นะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้ที่ MikeyToys เลยนะครับอาเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม MikeyToys นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานั่นเองนะครับ Sijun นะครับ เอ็ม พี ห้า นะครับโหแต่เสียดายคือพูดตรงๆวัสดุสู้ไซม่าไม่ได้เลยป่ะนะผิวสัมผัสวัสดุคือดีนะไม่ใช่ไม่ดีแต่ไซม่าดีกว่า <laughs> นะผมส่วนตัวแล้วกันเผื่อเผื่อใครชอบแบบนี้เออแต่ไซม่าดีกว่ามันบอกไม่ถูกอ่ะมันมันยังดูมันยังดูไม่ไม่สุดเท่าไหร่นะของไซม่าดูทำแบบตั้งใจทำกว่านะครับผมเออแต่ก็อันนี้ใช้ได้นะดีมากดีมากจริงเข้าใจเลยทำไมทำไม auto มันถึงช้านะครับเพราะว่าสปริงน่าจะแรง <laughs> เออสปริงแรง cycle เลยช้ามันยิงลูกแรงจริงนะครับผมเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอ็ม พี ห้า ของ Sijun นะครับกดถูกใจถ้าคุณถูกใจนะครับกด Subscribe และเปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นในครั้งต่อไปแล้วเดี๋ยวมารีวิวตัวเต็มตัวนี้กันนะครับว่าจะรัวเท่าไหร่แล้วก็แรงเท่าไหร่นะครับโอ้โหแล้วความแม่นนี่จะเป็นยังไงนะเออถ้าใส่ hop-up เนี่ยบอกเลยว่าสนามไหนก็ไม่รอดนะครับบอกเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับผมและ เอ็ม พี ห้า ของ Sijun ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย